ประเด็นเรื่องของสภาพจิตใจจิตวิทยา ซึ่งในเคสนี้ครับ เราอยากหยิบยกมาคัส แรชฟอร์ด เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผลงานโดดเด่นมากๆ กลายเป็นเดอะแบกกลายเป็นความหวังของทีม ยิงประตูรวมทุกรายการแตะ สามสิบ ลูกครับ แต่มาถึงซีซั่นนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรครับ ณ เวลานี้ครับ ในตอนที่อัดรายการเนี่ยยิงได้แค่ สี่ ประตูเท่านั้นสำหรับซีซั่นนี้ครับ มันจึงเกิดคำถามเกิดขึ้นครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องจิตวิทยาหรือความเชื่อมั่นในหัวใจของตัวเองเนี่ยมันมีปัญหากับแรชฟอร์ดจริงๆหรือเปล่า หรือลองค้นรายละเอียดเข้าไปอีกครับว่า เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแรชฟอร์ดเป็นนักเตะอยู่ในระดับเดอะแบกของทีมได้จริงๆหรือเปล่า วันนี้ค่อยๆไล่เรียงกันไปครับ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ เรื่องของจิตวิทยาจนมาถึงนักกีฬาคนหนึ่งครับ ซึ่งเคสตัวอย่างคือมาคัส แรชฟอร์ดครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับกราบขอบพระคุณก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่องทางของเราครับ Mainstand Thailand ทะลุ แปดแสน Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจในการสนับสนุนนะครับ ก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้เรื่อยๆนานๆครับ เป้าหมายของเรายังมีอะไรให้สนุกอีกเยอะมาก ยังมีคอนเทนต์ที่พยายามนำเสนออีกเยอะมากๆนะครับ เอาเป็นว่าอยากให้ถึงล้าน sub เร็วๆแล้วกันนะครับ ใครแวะเวียนเข้ามาแล้วก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันครับ เผื่อใครให้ดูแล้วยังไม่ได้กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง Main Stand Thailand ของเรานะครับ ผมเริ่มที่ความสำคัญกันก่อนครับ หลักๆเนี่ยไอ้คำว่าสภาพจิตใจหรือจิตวิทยามันเริ่มชัดเจนมากขึ้นในช่วงหลังๆ เมื่อเรามีนักวิจัยที่มันเก่งขึ้น วิเคราะห์ที่มันเก่งขึ้น ข้อมูลที่มันจับต้องได้ และในยิ่งโลกณปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างทุกคนครับเข้าถึงข้อมูลได้หมด ซึ่งมันก็พอบ่งบอกได้ประมาณหนึ่งครับว่านักกีฬาเนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่ต้องแบกรับความกดดัน แบกรับความคาดหวังอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่นักฟุตบอลนะครับ มันจึงสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพจิตขึ้น เพราะมันเหมือนโดนบีบคั้นจากทั่วสารทิศครับ จากตัวเอง จากทีมงาน จากเพื่อนร่วมทีม จากกองเชียร์ จากสื่อมวลชน ทั้งหมดทั้งมวลมันประดังประเดเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นซิโมน ไบลส์ครับ คนนี้เป็นนักกีฬายิมนาสติกครับ ในช่วงแข่งขันกีฬาโอลิมปิก หัวจิตหัวใจมันแบบมันสั่นคลอนมากๆ จนเขาถึงขั้นว่าอยากจะยอมละ พอละ เพราะชีวิตมันมีอะไร สำคัญมากกว่าแค่ยิมนาสติกครับ มันมุ่งบอกเราว่าเมื่อถึงจุดหนึ่ง มนุษย์เราอ่ะ ที่โดนบีบคั้นจากปัจจัยภายนอกนะครับความคาดหวังแรงกดดันแต่ละคนรับมือได้ไม่เหมือนกัน ถ้าเรามาลงในรายละเอียดของแรชฟอร์ดเขาเคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อนครับแล้วก็เคยอยู่ในสภาวะที่ต้องเข้ารับการบำบัดจากนักจิตวิทยาโดยเฉพาะในช่วงหลังจากจบยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอังกฤษเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ยิงจุดโทษแพ้ต่ออิตาลีซึ่งแรชฟอร์ดนั้นเป็นหนึ่งในตัวความหวังครับแล้วก็เป็นคนที่ยิงพลาดเหมือนเขาเป็นคนที่แบกรับทุกสิ่งอย่างมาโดยตลอดแต่ณเวลานั้นเนี่ยไอแรงคาดหวังมันก้อนใหญ่มากครับมันไม่ใช่เป็นแค่มาจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่มันเป็นคนทั้งประเทศแล้วอังกฤษไม่ได้ไปถึงเกียรติยศระดับชาติเนี่ยมาตั้งแต่แชมป์โลกปี หนึ่งเก้าหกหก เพราะฉะนั้นมันจึงแบบถูกคาดหวังสูงมากเสียงเพลง Football is Coming Home ดังอยู่ในโสตประสาทอยู่ตลอดเวลาพอทำพลาดครับมันเลยแบบดำดิ่งไปเลยครับณเวลานั้นครับเขาเข้ารับการบำบัดเจอกับนักจิตวิทยาทางด้านกีฬาโดยเฉพาะเลย มันถูกวินิจฉัยออกมาครับด้วยคำว่าแรชฟอร์ดนั้นกลายเป็นคนที่หัวใจสลายครับแล้วก็สูญเสียความรักในกีฬาฟุตบอลเรื่องดังกล่าวนะฮะสะสมมาเรื่อยๆครับและมันอาจจะมาก่อนศึกยูโรด้วยซ้ำเพราะว่าช่วงคาบเกี่ยวตรงนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดเติบโตขึ้นมาจากชุดเยาวชนจากดาวรุ่งผลงานยอดเยี่ยมกลายเป็นตัวหลักของทีมกลายเป็นความหวังของแฟนบอลและมีอยู่ช่วงนึงเขาถึงขั้นว่าต่อให้มีการบาดเจ็บเจ็บหัวไหล่เนี่ยก็ต้องฝืนทนเล่นลงเล่นอยู่นับแรมปีแล้วพอมาเจอช็อตพลาดครั้งใหญ่ในการยิงจุดโทษพลาดในทีมชาติเนี่ยมันยิ่งเป็นแรงบวกเพิ่มเติมเข้ามาครับโหมกระหน่ำจนเกิดปัญหาภายในจิตใจจนเขารับมือไม่ไหวครั้งหนึ่งเขาเคยเปิดเผยเองนะครับบอกว่าผมไม่คิดว่าจะมีใครนอกจากผมที่รู้ว่าผมต้องรับมือขนาดไหนไม่ใช่แค่ปีเดียวหรอกสำหรับเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าผมเจอกับมันทุกช่วงเวลานั่นคือการแบกรับความกดดันนะครับผมรู้สึกยากลำบากทุกวันและคิดว่าตัวเองนั้นต้องเสียสละตลอดตอนนั้นในใจผมคิดว่าเมื่อไหร่จะได้ออกจากเกมฟุตบอลสักทีนั่นคือทางเดียวที่จะทำให้ผมมีความสุขได้ ฟุตบอลในระดับนี้เรื่องสภาพจิตใจเกี่ยวข้องเต็มๆผมคิดว่ามันอาจจะสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำสำหรับผมจิตใจสำคัญเหนือกว่าทุกสิ่งอย่างมันคือพื้นฐานที่จะทำให้คุณนั้นมองสิ่งรอบตัวด้วยความเข้าใจและความจริงมีนักฟุตบอลหลายคนบนโลกนี้ที่มีความสามารถแต่สิ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งที่สุดคือหัวใจครับแรชฟอร์ดยอมรับเลยครับว่าตัวเองแบกรับไอ้เรื่องตรงนี้ หนักหน่วงมากอย่างไรก็ตามครับการแก้ปัญหามันก็ค่อยๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจุดหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็คือช่วงที่เขาออกมารณรงค์ให้ ทางรัฐบาลเนี่ยนะฮะกลับมาแจกจ่ายอาหารฟรีให้กับเด็กนักเรียนในช่วงโควิดตอนแรกเนี่ยถูกถอดออกจากงบประมาณครับแต่แรชฟอร์ดรู้สึกว่าเขาคือคนหนึ่งครับที่เติบโตขึ้นมาและอยู่รอดได้ก็เพราะว่าอาหารแจกฟรีจากรัฐบาลนี่เพราะฉะนั้นเขาจึงรู้สึกว่ามันสำคัญครับและโดยเฉพาะในช่วงสภาวะโรคระบาดแบบนี้ครับมันต้องช่วยเหลือกันแรชฟอร์ดลุกขึ้นมาครับเป็นตัวตั้งตัวตีรณรงค์จนกระทั่งผ่านพ้นได้สำเร็จครับได้รับเครื่องราชอัศวิน เอ็ม บี อี กลายเป็นด็อกเตอร์แรชฟอร์ดไป มันเหมือนตัวเขานั้นพาตัวเองออกจากโลกใบเดิมครับก็คือโลกการแข่งขันของการฟุตบอลอาชีพเนี่ยออกไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดประโยชน์ต่อเด็กๆที่เหมือนกับเขาในตอนที่เติบโตขึ้นมานะครับไอ้ตรงนั้นแหละครับมันเยียวยาได้ดีมากๆเพราะมันเป็นการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่ได้มีใครคาดหวังหรือกดดันใดๆแถมสิ่งนั้นมันยังดีต่อสังคมครับมันจึงทำให้เขารู้สึกกลับมามีความภาคภูมิใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งแตกต่างจากโลกของฟุตบอลครับที่ทุกคนนั้นกดดันคาดหวังว่าคุณต้องเก่งที่สุดคุณต้องยิงประตูทุกนัดคุณต้องผลงานดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกนัด มันเหมือนเขาได้แวะพักเจอโอเอซิสท่ามกลางทะเลทรายครับในบทบาทของการเป็นนักรณรงค์เพื่อทำการกุศลเนี่ยช่วยเยียวยาหัวใจให้กับแรชฟอร์ดได้เป็นอย่างดีและเมื่อปรับที่ตัวเองได้แล้ว อีกทางหนึ่งเขาก็ได้รับการดูแลจากสโมสรโดยเฉพาะเอริกเทนฮากที่ให้ความไว้วางใจยังคงศรัทธาในตัวเขาและมองเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งครับไม่ใช่เครื่องจักรที่ต้องเล่นดีทุกนัดไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องยิงประตูทุกนัดเทนฮากเข้าไปดูแลแรชฟอร์ดอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็พยายามช่วยเหลือปรับปรุงในเรื่องของการรักษาวินัยให้กลับมาโฟกัสในเกมการแข่งขันแบบมืออาชีพปล่อยให้แรชฟอร์ดนั้นได้ใช้ชีวิตปกติธรรมดามากกว่าถูกคาดหวังว่าคุณจะต้องเป็นนักฟุตบอลที่ดี ตลอดทุกวินาทีแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าปล่อยปละละเลยนะเป็นการดูแลที่เอาใจใส่มากๆเพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แรชฟอร์ดก็โดนลงโทษเหมือนกันนอนตื่นสายมาประชุมทีมช้าจึงโดนตัดชื่อออกจากทีมในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันทั้งที่เขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะมันก็บ่งบอกว่าเทน ฮากดูแลอย่างใกล้ชิดแต่มีทั้งพระเดชและพระคุณครับซึ่งไอ้สองเรื่องเนี่ยแหละครับการทำการกุศลต่อสังคมการได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเอริกเทน ฮากมันจึงทำให้ฟอร์มในซีซั่นที่แล้วของแรชฟอร์ดนั้นโดดเด่นมากๆจนหลายคนมองว่าเอาละนี่คือคนที่เราสามารถคาดหวังได้อีกครั้งหนึ่งแต่พอเริ่มฤดูกาลใหม่ก็คือซีซั่นนี้ครับทุกอย่างก็วนกลับไปที่จุดเดิมอีกครั้งฟอร์มการเล่นก็ถดถอยผลงานในสนามก็ไม่ได้โดดเด่นสถิติการทำประตูก็น้อยนิดไหนจะเรื่องของภาษากายที่ถูกจับตามองว่าเล่นแบบไม่มีความสุขเคร่งเครียดออกอาการโวยวายไล่ไปถึงเรื่องของระเบียบวินัยนอกสนามล่าสุดถูกจับภาพได้ว่าไปตะลุยราตรีที่กรุงเบลฟาสต์ ในไอร์แลนด์เหนือ คำถามก็คือเมื่อปัญหามันวนมาอีกรอบนะครับขนาดเคยผ่านช่วงเวลาที่สภาพจิตใจมันย่ำแย่มาก่อนทำไมมันถึงจึงกลับไปที่จุดเดิมอีกมันเรื่องของหัวใจจริงๆหรือเปล่าคือถ้าถามกันตรงๆว่าแรชฟอร์ดเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมไหมแน่นอนครับผลงานตัวเลขสถิติทุกอย่างมันบ่งบอกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเรา นำตัวเขาไปเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มนักเตะหนึ่งที่อยู่ในระดับอีกคลาสหนึ่งนะครับที่แบบเล่นดีสม่ำเสมอเป็นความหวังให้กับทีมได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกฤดูกาลเป็นแบบนี้อย่างพวกเควินเดอบรอยน์โมซาลาห์อย่างนี้ก็ได้ครับเราจะเห็นครับว่าแรชฟอร์ดยังไม่ได้อยู่ในคลาสเดียวกับทั้งเดอบรอยน์หรือว่าซาลาห์เขายังเป็นนักเตะที่ดีแต่ก็มีขึ้นมีลงเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายซึ่งมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆครับอารอนเชียเลอร์ครับอดีตกองหน้าระดับตำนาน ของทีมชาติอังกฤษและก็พรีเมียร์ลีกแสดงความเห็นบอกว่าจริงๆแล้วบางทีครับแรชฟอร์ดอาจจะเป็นนักเตะที่แบกรับความกดดันและความคาดหวังมากเกินกว่าระดับฝีเท้าของตัวเองเชอเรอร์บอกไว้แบบนี้ครับผมคิดว่าคำตอบคือเราไม่มีทางรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในสโมสรกับแรชฟอร์ดเพราะเราไม่ใช่คนในแต่ที่แน่ๆเนี่ยดูเหมือนว่าเขาไม่มีความสุขมันแสดงออกมาจากภาษากายของเขาจนกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์มากขึ้นและเมื่อเขาเป็นแบบนี้เขาไม่มีทางที่จะเอาฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขาอาจจะผิดหวังมากเพราะปีที่แล้วเขาก้าวไปอีกระดับแล้วแต่ปีนี้ทุกอย่างพลิกผันหมดเลยผลงานสโมสรก็ยังไปไม่ถึงไหนเป้าหมายที่วางเอาไว้ก็ดูเหมือนจะหลุดลอยตัวเขาเองก็ตามเขาแบกรับความคาดหวังไว้เกินตัวนั่นคือสิ่งที่เราสัมผัสได้คุณลองเปรียบเทียบกับตอนที่เขาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษกับตอนที่เล่นให้กับยูไนเต็ด มันคนละเรื่องเลยครับสิ่งที่ฮอตช็อตพูดไว้ก็คือเมื่อคุณเล่นให้กับยูไนเต็ดครับเป้าหมายมักจะถูกตั้งไว้สูงเสมอโดยเฉพาะกับแรชฟอร์ด แล้วก็เป็นตัวความหวังแต่กับทีมชาติอังกฤษมันยังมีคนอื่นๆครับที่ถูกคาดหวังมากกว่าเขา พอย้อนกลับมาที่สโมสรพอทำได้ไม่ดีเหมือนเดิมทุกอย่างก็ผิดแผนไปหมดครับตัวเขาทำหน้าที่มากเกินสิ่งที่ตัวเองเป็นครับและมันก็พาไปสู่ปัญหาซึ่งทำให้ผลงานมันออกมาแตกต่างจากปีที่แล้วอลันเชเลอร์เปิดเผยต่อเนื่องเลยครับบอกว่าแรชฟอร์ดเป็นนักเตะที่เก่งครับเก่งในระดับหนึ่งเลยครับแต่คุณจะพบว่าเขาก็เป็นคนที่เคยโดนลงโทษทางวินัยเมื่อปีก่อนผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาอาจจะเกิดจากที่บ้านหรือความสัมพันธ์ภายในสโมสรเราดูก็รู้ว่าเขาไปต่อไม่ได้แล้วเขาสูญเสียพรสวรรค์ที่มี เขาต้องการใครสักคนที่ชัดเจนแข็งกร้าวแต่เข้าใจในตัวเขาเปรียบเทียบง่ายๆสามสิบประตูจากซีซั่นก่อน มาถึงตอนนี้ซีซั่นใหม่ยิงได้แค่สี่ประตูเขาเหมือนคนที่แบกโลกไว้ทั้งใบ และเขารับมือกับมันไม่ไหวแล้วจากคำพูดของเชียเรอร์นะครับผมว่าหลายๆคนอาจจะคิดคล้อยตามกันแรชฟอร์ดกำลังมีปัญหาและเรื่องนี้ถ้าจะโทษเฉพาะตัวเขามันก็อาจจะต้องมองภาพใหญ่ๆครับบรรยากาศโดยรอบมันส่งเสริมหรือเปล่าซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอผลงานที่มันลุ่มๆดอนๆมาตลอดซึ่งมันแตกต่างจากซีซั่นที่แล้วครับที่กระโดดขึ้นมา ติด top four ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วย พอมาถึงซีซั่นนี้มันเหมือนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยครับวิธีการเล่นสปิริตภายในทีม ความเข้มข้นของเอริกเทนฮากมันหายไปอย่างน่าประหลาด ดังนั้นเมื่อทีมผลงาน drop ลง นักเตะอย่างแรชฟอร์ดซึ่งโดยพื้นฐานแล้วอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าอยู่ในระดับ world class ขนาดนั้นครับก็ต้องได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษอยู่แล้ว มันเหมือนกับที่เขาเคยบอกไว้เมื่อ สาม ปีก่อน นักเตะที่ดีมีมากมายครับ แต่สิ่งที่จะทำให้นักเตะคนนั้นแตกต่างจากคนอื่น ก็คือสภาพจิตใจของเขาเอง ซึ่งเป็นเหมือนการยอมรับไกลๆเขาว่าตัวเขาก็ยังรู้ตัวเขาว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่มี สภาพจิตใจที่มันแบบแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้น ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเดินวนกลับมาอยู่ที่จุดเดิมครับ วันนี้เขาต้องแบบฝืนทนเล่น แบกรับความกดดัน แม้กระทั่งบาดเจ็บหัวไหล่ก็ต้องแบบอดทนลงเล่นนับแรมปี ซึ่งปีนี้เนี่ยเอริกเทนฮากยังคงไว้วางใจครับ ให้ตัวเขานั้นเป็นตัวหลักโดยตลอด แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ทำให้เขาเจอจุดเปลี่ยน หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เขากลับมาเล่นได้ดี หรือมีความสุขกับเกมการแข่งขันอีกครั้งนึงแต่มันเป็นการแบบเหมือนโดนบีบคั้นลงเรื่อยๆ โดนกดทับซ้ำลงเรื่อยๆ โดนความคาดหวังความกดดันถล่มลงมาเรื่อยๆ เพราะผลงานจากซีซั่นที่แล้วมันชัดเจนครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเรามองภาพกว้างๆ บางทีครับผลงานของฤดูกาลที่แล้วที่ยิงไปแตะ สามสิบ ประตูเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของแรชฟอร์ดก็ได้ อย่างไรก็ตามครับ มันก็คงจะไม่ถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าคนเราคิดจะมองแบบเอ้ย ฉันผลงานไม่ดี ฉันฟอร์มตกเพราะว่าปัจจัยอื่นๆหรือถ้าเราเชื่อกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจว่ะมันเหมือนกับตอนที่เขาต้องรับมือกับมันเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วนั่นไงแต่บางทีครั้งนี้เนี่ยมันดูมันดูหนักหนาครับเพราะมันเป็นปัญหาที่มันซ้ำๆครับเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วก็ มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เขานั้นรู้สึกกับตัวเองครับว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าล่ะหรือว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เรียนรู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถูกจับภาพได้ว่าไปออกเที่ยวช่วงกลางคืนที่เบลฟาสต์ไอร์แลนด์เหนือจริงๆมันมันมันต้องเป็นการคิดคำนึงที่อยู่ในขั้นพื้นฐานนะครับว่าณตอนนี้เรามีปัญหานะถ้ายอมรับกับมันได้นะครับทีมก็ผลงานไม่ดีตัวเองก็ขาดความมั่นใจแต่ก็ยังพาตัวเองนั้นไปอยู่ในจุดสุ่มเสี่ยงตรงนั้นครับแล้วก็โดนจนได้โดนจับภาพมาโดน แฉเอารูปไปลงในสื่อต่างๆโดนแฟนบอลทีมอื่นๆพุ่งประเด็นเข้ามาเล่นงานเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดคำถามว่าหรือว่าแรชฟอร์ดอาจจะไม่ได้เรียนรู้เลยกับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนถ้าเราจะสรุปให้มันเห็นภาพอีกครั้งก็คือแรชฟอร์ดเป็นนักเตะที่ดีครับอยู่ในระดับที่เล่นพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายๆแต่ไม่ใช่อยู่ในระดับเป็นเดอะแบกของทีมขนาดนั้นจากสถิติและสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจะเห็นได้ว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาพทีมที่พร้อมและผลักดันกันไปทั้งทีมบรรยากาศทีมต้องดีนักเตะต้องร่วมใจกันสู้สปิริตยอดเยี่ยม เขาจะกลายเป็นอาวุธสำคัญของทีมได้เลยครับความรู้สึกจะสนุกไปกับเกมเล่นด้วยความสุขผลงานก็จะถูกยกระดับขึ้นมาโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเปรียบเทียบกับนักเตะระดับชั้นยอดเรื่องเหล่านี้จะแตกต่างออกไปครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปัจจัยภายนอกไม่ว่า ทีมหรือบรรยากาศจะเป็นอย่างไร กลุ่มนักเตะที่อยู่ในระดับ top class จะรับมือกับความกดดันความคาดหวังตรงนี้ได้ แล้วเป็นเดอะแบกของทีมได้จริงๆ ซึ่งแตกต่างจากแรชฟอร์ดครับ เพราะกลุ่มนักเตะชั้นยอดเหล่านั้นเนี่ยจะจดจ่ออยู่กับการพัฒนาตัวเองครับ จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองให้ได้ ต่อให้สภาพแวดล้อมจะเลวร้ายขนาดไหน เขาต้องก้าวข้ามให้ได้ ต้องแสดงผลงานให้มัน อยู่ในระดับท็อปให้ได้ ในวันที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ต่อให้ถ้าอ้างอิงจากคำพูดของเขาที่ให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนนะครับว่าปัญหาภายในของสโมสรมันเยอะเหลือเกิน แต่ผลงานในสนามเนี่ยกับวัยที่ใกล้ๆ สี่สิบ ขวบแล้วเนี่ยความคาดหวังในการยิงประตูของโรนัลโดก็ยังสามารถทำได้ ตรงนี้แหละครับที่มันจะเห็นความแตกต่าง เพราะนี่คือทัศนคตินักกีฬาชั้นยอดครับที่อยู่ในระดับท็อปมองที่ปัญหาตัวเองเป็นหลัก แก้ไขตัวเองพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน และมองปัญหาภายนอกเป็นเรื่องรอง นั่นหมายความว่าแรชฟอร์ดอาจจะมีความกระหายอยากในการเอาชนะปัญหาเหล่านี้ยังไม่มากพอ ทั้งเรื่องผลงานของตัวเอง การพัฒนาตัวเอง สภาพร่างกาย และรวมถึงสภาพจิตใจ ประการต่อมาคือถ้าเรามองว่าการบริหารจัดการภายในของสโมสรแมนยูไนเต็ดนั้น มันมีแนวโน้มที่จะเป็นปัญหาหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะความเสถียรก่อนหน้านี้มันไม่เกิดขึ้นเลยครับ ก่อนที่จะเข้ามาถึงยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟที่เข้ามาซื้อหุ้นส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งการเข้าสู่ยุคใหม่ที่จะมี ซี อี โอ คนใหม่อย่างโอเมอร์เบราดาก็ยังไม่ได้ลงมือทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้มันเต็มไปด้วยปัญหาครับ บริหารคนนั้นออกไปคนนี้เข้ามาไม่นิ่งเลย ผลงานในสนามก็แกว่งไปแกว่งมา ผมเราจะบอกว่ามันมีผลครับ กับมนุษย์คนหนึ่งที่เคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นความหวังขององค์กร แต่เขาก็ต้องการแรงสนับสนุนเช่นกัน จากทุกๆคนในทีม แต่ปรากฏว่าทีมก็ยังไม่นิ่ง ตัวเขาหัวจิตหัวใจก็ยังไม่นิ่งถึงขั้นว่าอยู่ในระดับท็อป มันจึงเป็นแรงบวกที่มันประสานกันพอดีครับ ถ้าเราจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันจะแก้ปัญหากันอย่างไร บางทีอาจจะต้องเริ่มมาทั้งสองจุดนั่นแหละครับ ตัวขององค์กรอาจจะต้องรอเข้าสู่ยุคการบริหารจัดการของเซอร์จิมแรดคลิฟอย่างเต็มตัว แล้วก็คาดหวังว่ามันจะดีขึ้น อย่างน้อยก็ดีขึ้นจากในยุคแบบ สี่ห้า ปีหลังที่ผ่านมา ถ้าทำได้ทีมกลับมาเป็นทีมอีกครั้งหนึ่ง แนวทางทิศทางชัดเจน วิธีการชัดเจน บรรยากาศมันก็จะดีขึ้น ทุกคนช่วยเหลือกันมีสปิริต เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน และเมื่อกลุ่มก้อนที่ดีครับ บรรยากาศภายในทีมมันก็ดีแน่ๆ และเมื่อบรรยากาศภายในทีมดี นักเตะอย่างแรชฟอร์ดก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ซึ่งจุดนี้ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่า จะได้คำตอบเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ณตอนนี้มาคัส แรชฟอร์ดกำลังมีปัญหาแน่ๆครับ ทั้งข้างในจิตใจของตัวเอง ทัศนคติของเขา ความกระหายอยากที่เริ่มรู้สึกว่า โลกฟุตบอลมันไม่ค่อยมีความสุขอีกแล้ว คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาตอบรับจากผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนั่นแหละครับ ผมหมายถึงทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละว่า พร้อมที่เข้ามาช่วยเหลือแรชฟอร์ดอย่างจริงใจ อีกครั้งหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามครับ ส่งกำลังใจให้กับแฟนๆ หรือมองภาพใหญ่ๆ มันก็อาจจะต้องช่วยเหลือกันตั้งแต่แฟนบอลด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน เอามาฝากทุกๆคนครับ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามครับ แปดแสน Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ